ดากานดากับไข่ย้อย ใน เอ็ม วี เพลงใหม่ของ BOYdPOD และ Billkin คือใคร ฝากทุกคนกดติดตาม แล้วเราจะย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว กับหนังที่มีชื่อว่า เพื่อนสนิท ตัวเอกของเราไม่ได้ชื่อว่าไข่ย้อยนะครับ จริงๆ แล้วเขาชื่อว่าหมู เรียนอยู่วิจิตรศิลป์ที่มอเชียงใหม่ แต่ด้วยวีรกรรมการไปแอบหยิบไข่ไก่มาจากคณะเกษตร แล้วทำไข่แตกคากระเป๋าเสื้อเลอะเทอะ เพื่อนเลยตั้งชื่อเล่นให้ว่าไข่ย้อย แล้วเพื่อนคนนั้นก็คือ ดากานดา เพื่อนสาวร่วมคณะที่ไข่ย้อยแอบชอบ แต่ด้วยความเป็นเพื่อนทำให้ไม่มีโอกาสบอกความรู้สึกในใจ กว่าจะได้บอกไป มันก็สายซะแล้วทำให้ไข่ย้อยอกหักหนีรักไปอยู่ภาคใต้ จนเกิดเรื่องมากมายขึ้นในหนังเรื่องเพื่อนสนิท โดยตลอดทั้งเรื่อง ไข่ย้อยก็ได้เขียนจดหมายถึงดากานดาตลอด แต่เขาก็ไม่ได้กล้าส่งไปให้ สุดท้ายขอ spoil ตอนท้ายเรื่องหน่อยนะครับ ไข่ย้อยก็ได้ move on ใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะพะงัน พร้อมกับรักครั้งใหม่ และได้ตัดสินใจส่งจดหมาย กับไดอารี่ที่เขาเขียนมาทั้งเรื่องให้กับดากานดา และเพื่อนสนิททั้งสองคนก็คงไม่ได้พบกันอีกเลย จนกระทั่งใน เอ็ม วี เพลง I'm OK Not OK เวลาผ่านไป ยี่สิบ ปี ดากานดาก็ได้พบกับไข่ย้อยอีกครั้งหนึ่ง ว่าแต่เพื่อนๆ มีใครเคยดูหนังเรื่องนี้หรือเปล่า ลองพิมพ์พูดคุยกันดูนะครับ แล้วไปลองฟัง และดู เอ็ม วี สุดซึ้งกัน กับเพลง I'm OK Not OK ของ BOYdPOD และ Billkin กันนะครับ